เฮ้ยนั่น
ไอ้
จากเซนส์เรานะ
บอส รู้เลยบอสมันรู้อะไรบอสไม่น่า
เฮ้ยด้านหลัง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 
เออด้านหลัง
พูดเลย ไม่น่าพูดเลยมันมาแล้วมันมาแล้ว เอาล่ะสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับนี่ก็มาอยู่ในเกม Roblox นะครับ map ก็สักอย่างหนึ่งแล้วสัก map หนึ่ง <laughs> จำไม่ได้เดี๋ยวทิ้งลิงก์แบบไว้ให้ด้านล่างนะครับนะก็วันนี้ก็ถ้าใครที่ดูจากช่องบอสซี่เองนะก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าใครก็จากช่อง Game Talk Channel นะครับก็ปิดคลิปบอสซี่อังนะแล้วมาดูเกมทองนะครับ หยอกหยอกใจเย็น
อะไรวะน่ะ อะไรวะน่ะ
ตลอดเลย มา
ตลอดเลย โอเคไป
ไปเลยดีกว่าไปเลยดีกว่านะ
อยู่
เฮ้ยอะไรอะลุ
โอเค
ก โอ้นะครับตอนนี้เราก็เข้าเกมแล้วเรามีเลือดอยู่สอง
โอ้โหทำไมมีเลือดอยู่แค่สองวะ
โอ้ยมีสองเลยเหรอ
โอ้โห
คืออะไร
โอ้ตายตายหมู่
มันมีเลือดนี้แปลว่ามันต้องมีการตายแน่อ๋อมีไฟฉายอ๋อเปิดได้
งั้น cutscene cutscene ด้วยอย่างดี cutscene
เฮ้ยทุก
โอ
คลิกอ๋อ้คลิกขวาคลิกขวาคือซูมคลิกขวาคือซูม
คนลองปรับภาพจาก เกตไม่โหลดอ่ะ
กราฟิกค่อนข้างดีนะ
เดี๋ยว
เส้นนายโหลด
ถือว่าโอเค
เส้นนายโหลด
อย่างนี้เลย
ตอนนี้ทุกคนตื่นกันแล้วเขาบอกว่าให้หา
อะไรคือ shelter
shelter
ที่แอบที่ซ่อนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อะไรคือ shelter
แบบ
เดี๋ยวเราน่าจะต้องไปตามทางนะฮะ
เฮ้ยมืดจังเลยมืดจังเลย
เหมือนที่หลบ
เออโคตรมืดเลยขอปรับแสง
ค่อนข้างมืดเลยนะ
เฮ้ย
ปรับอันนี้นิดนึงนะทุกคนนะ
มืดมาก
เออเลย
เพื่อจะได้เห็น มีทุกคนเห็นแล้วนะฮะ
ๆมืดอย่างนี้
แป๊บนึง
เฮ้ยตรงนั้น มีอะไรแสงๆเห็นปะ
ไหน
มันมีอะไรแสง
ไหนอ่ะ ผมวิ่งไม่ได้โอเค
ไม่เห็น
ๆวิ่งไม่ได้โอเคอ๋อดีถ้ามันวิ่งได้มันต้องมี
วิ่งไม่ได้
เฮ้ย
การหนีผีบอกเลยผม
<laughs> มันเป็นสัญญาณนะอันนี้อะไร
เฮ้ย
มันไปไหนอ่ะ
อ๋อเฮ้ยเหมือน
มีสองทางเนี่ย
อ๋อเหมือนที่ตักน้ำตรงนั้นมีอะไรขาวๆเห็นปะ
อันนี้มี well กับ cabin
ไหนอ่ะ
ที่ตักน้ำ
ไม่ผมเห็นแสงอะไรไม่รู้อ่ะ
ตอนนี้เดินนำเฮ้ยอะไรขาวๆตรงนั้นอะหายไปแล้วอ๋อสงสัยขอบแมปมั้ง
คอมแมป
cabin
มิสเตอร์นูบอันนี้ก็ครับก็ <laughs> สงสัยอะไร
นี่อะไร คืออะไรหัวเหรอคืออะไรเอามองอาร์ตอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยนายนายนาย
สั้น
อะไรเนี่ย
อะไรอะไรสั้น อะไรคือสั้นมายัง
เฮ้ย
<laughs> อะไร
ไง มายังไงเดี๋ยวมายังไง
ต้นอยู่ไหนวะต้น
ไม่รู้แบบ อยู่ไหนกันนะหาไม่เจอ
ไม่รู้
อยู่ตรงกลางแมป
เดินตามเดินไปเรื่อยๆไม่รู้
เฮ้ยหลงทางหลงทาง
ขวาร้ายซ้ายดีไปซ้ายแล้วกันตรงนั้นมีอะไรแดงๆเฮ้ยบ้านบ้านเบ้า
บอสนำไป ไหนอะไม่เห็นนะ
เสียงอะไร
ไปไป
จี้แบบ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยนี่อะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะ
มันโคตรดูกับดักอ่ะ
เฮ้ย
เมื่อกี้ตกมาจาก
เฮ้ยอะไร
เฮ้ย
ใส่หน้าตกมาเต็มหน้า
คุณเมตนุคุ
เฮ้ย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 เมื่อกี้เห็นอะไรแปลกๆ
ณปกป้องผมด้วย คุณเมตนุคุณปกป้องผมด้วยคุณมีดาบ
เหมือนคนนึงใส่สูทอะไรอย่างงี้มั้ยไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้
ไม่แน่ใจ
คล้ายๆกับ นักสืบหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
เงี้ยวเงี้ยว
แล้วไปเล่นศพเขาอะไรของคุณเนี่ย
เอา
นิสัยไม่ดีเลยคุณเนี่ย
ของแปลก
ไอ้ทามนิสัยไม่ดีเลย
เฮ้ยอะไรแดงๆอ่ะ
ไป ไปเล่นศพเขาฮะฮะอะไรเหรอเอ้ยเอ้ย
แดงๆอ่ะ แดงๆอ่ะอะไร
บ้านหรือเปล่าบ้านหรือเปล่าบ้านหรือเปล่าเอ้ยหมู่บ้านปะ
บ้านมันแบ็กกับเกมหายไปไหน
มีไฟติดอยู่น่าจะมีคนนะมีไฟติดอยู่
เออ
จริงเหรอ
สวัสดีครับ
ไม่น่าใช่มั้ง
นี่เป็นคาฤหาสน์นะฮะ
ขอนอนสักคืนนึงหน่อย โรงแรมปะใหญ่มากอ่ะ เราต้องการกุญแจเพื่อที่จะเปิดประตู
ต้อง
แงะบ้านเลยเหรอ กุญแจต้องแอบอุ้ย ด้านในเหมือนมันพังนะด้านในมันแบบดูยับเยิน เหมือนมัน
แอบไม่มีไฟอยู่
เออว่ะ
ถ้าของแบบระเนระนาด
อุ้ยแล้วเสียงอะไรไม่รู้ฮะโอเคเดี๋ยวเราต้องน่าจะต้องไปเอากุญแจ
หากุญแจน่าจะแบบเจ้าของบ้านแอบหรือเปล่า
ที่นั้นนะไอที่เวลหรือเปล่าเวลอ่ะเราไม่เคยไปที่ไอเวลอ่ะ
ฮะ
น่าจะมีนะ ไอเวลอะ
Find the key of the cabin อ๋อให้ไปหาที่ cabin
ไม่
ก็นี่ไม่ใช่เหรอครับ
เอาเนี่ย cabin
Yes sir
เดี๋ยวเราต้องไปหาเวล
อ๋อ หากุญแจของ cabin แล้วกุญแจอยู่ไหนแบบอย่างกว้างเลยเนี่ยจะไปหาที่ไหนเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ ใช่แล้วเราได้ก็หาป้ายที่มันเขียนว่าเวลกับ cabin อ่ะแล้วก็ไปทางเวล
ลองไปดูหาลองไปหาป้ายดู
แต่เอ้ย
ผู้เชี่ยวชาญ
เออว่ะเว ลตอนนี้เราไปแล้วนะฮะแต่ว่าไม่อู้
<laughs> อุ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้มันมีสายอยู่ไม่ใช่เหรอมีสายหลุดแล้วเฮ้ย
เว้ย
แล้ว
อะไรลากไปอ่ะ
ให้ลากไป
ใคร
ลากไปต่อหน้าต่อตา
ใครลากไปวะน่ะ
รอไปแล้ว
หายไปต่อหน้าต่อตา
เราไปที่เวลกันดีกว่าทุกคน
นี่เวลปะใช่ปะ
ไปไปไป
ใช่ใช่น่าใช่
ใช่ไอ้นี่เวลนี่เวล
เออนี่ไง
มันมีอะไรวะ
อุ้ยรอยเลือด
โอ้ย
ทำไมมีรอยเลือดครับเนี่ยแล้วกุญแจ
เฮ้ยเราเลือก
โอ้ย
อ๋อเนี่ยกุญแจ
มาตาม เจอกุญแจ
เออ
ได้คีย์มาแล้ว
เหรอ เฮ้ยสวยสวย
ได้คีย์
ไปเราไปเปิดกันเขาบอกว่ามีคนโดนฆ่าไปตรงแถวๆนี้นะฮะ
โอ้ยโอ้ยภาพ
เราต้องระวังนะ
ละเอียดเกินไปครับ
สดใช่
แล้วจะว่าไปศพ
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
ตกใจหมดเลย
เฮ้ย
อะไรอะอะไรไม่เห็น
เฮ้ย
ดูวิ่งไปต่อหน้าต่อตา
เป็นบ้า ตกใจผมตกใจ
ตัวแดงๆตาแดงๆ เมื่อกี้วิ่งตัดหน้าไป
เออ โอ้โห
บรรยากาศก็ไม่ได้แย่นะ
เห็นว่ายังไม่ตายด้วยเออเราเห็นว่ายังไม่ตายด้วยเพราะตอนที่ก่อนดึงอ่ะเขาพูดอะไรบางอย่างด้วย
พูดอะไรไม่รู้ฟังไม่ทัน
หรือประมาณว่าช่วยด้วยอะไรประมาณนั้นอ่ะมันได้ยินแค่เสียงมันไม่มีซับไตเติลไง
ช่วยด้วยจนบินไปแล้ว
เออเราเปิดโอ้โห
ตัวอะไร
เสียงอะไรครับคุณ
มันคือตัวอะไร
เออตกใจ
ผีเหรอ
ชิ
Wonder is เราต้องไปหาความช่วยเหลือจาก
มันเสียงอะไร
หาความช่วยเหลือ
ใครบางคนอันนี้ว่าให้หาคนว่ามีใครอยู่ที่นี่หรือเปล่า
Find help เออหาความช่วยเหลือไป
นี่อะไรน
ทำไมี่เขาก็ยัง
เป็นรูปภาพแบบรูปปั้น
อันนี้เฮ้ยเจอคนสวัสดี
ไหนไหนไหน
ตายเนี่ยคุณอะ
ไหนเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับชายคนนี้มันมีโน้ต
ได้
ไม่มีโน้ต
ด้วย
กระดาษ
ให้อ่าน
ได้โน้ตด้วย
ใช่
โน้ต
บอกว่า terrible luck
I finally ฉันเจอกุญแจ
I finally found the key to access exit
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยติดช่วยด้วยติด
แล้วก็ ให้
ช่วยด้วยครับ
เอ้ย
รีบออกไปจากที่นี่
เขาบอกว่า
อ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอะ
นั่นอะไรน่ะ
เสียงอะไรเสียงอะไรจากด้านบนอ่ะ
แต่เขาบอกว่า
ผมติด
มีความเป็นไปได้ว่าคนเนี่ยอาจจะมาก่อนหน้าแล้วเว้ยดูจากหน้าทางเขาไม่ใช่เจ้าของบ้านเขาบอกว่าให้
ไม่อยากติด ติด
อ้าวเอาทาน
เฮ้ย
เจอเลยคุณ
ติด
โอ้
มีดาบอยู่
วัดบ้าไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไร
เสียงอะไร
เฮ้ยอะไร
นี่ตายเลย
เดี๋ยว
เสียงอะไร
เดี๋ยว เดี๋ยวคุณมี
ช่วย
แดกเมื่อ
แค่สอง
ผมด้วยช่วยผมก่อนอย่าเพิ่ง
กี้มันเสียงอะไร
มีสองชีวิต
ไป อย่าเพิ่งไป
ตายเลยอยู่ข้างบน
คุณมีดาบอยู่ไม่ใช่เหรอคุณต้องทำลายมันสิ
ไม่กลัวจัด
มันทำ กระโดดไม่ได้
เข้าห้องนอนจู่ๆ
ขนาดกระโดดยังทำไม่ได้เลย
เออตก
ฆ่ามัน
เนี่ย
มันน่าจะปีน
สิ
เข้าห้องนอนอยู่ดีๆพุ่งมาเฉย
ได้ไหมมันปีนได้ไหมมันปีน
ฆ่
เลย
ได้นี่
ามัน
มันน่าจะปีนได้นะ
เนี่ยเมื่อกี้เข้าไปแล้วเจอ
เอาละ
jump scare เลยอะ
เอ้ยมันมีแค่สองหัวใจนะระวังนะ แดกหายไว้หัวใจนึงอะแดกระวังนะเด็ก
เออ อืม
โอ้ยใครก็ได้นำไปก่อน
ผมเป็นผู้นำที่ดีผมให้คนอื่นนำ
เฮ้ยห้อง
ทำไมผมเห็นเลย
ใต้หลังคาห้องใต้หลังคา อาจจะมีกุญแจก็ได้
มีใต้หลังคาอาจจะมีอาจจะมี
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ทำไม
เฮ้ยห้อง
มันจะเบียง
มีรอย
ใต้ดิน
อาหาร
นี่ด้วยอ่ะ
มันมีของอะไรด้วยอะ
นี่มันถั่ว
มีรอยอ่ะ
แดง
อู้
เสียงอะไร
อะไร
เสียงอะไร
เสียงอะไรอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอะไรมันแดงๆด้านล่าง
ผมไม่รู้
เฮ้ยฆาตกร
ไอ ผีที่เจอตอนนั้นหรือเปล่านั่นอู้
เอ้ย นี่ตัวอะไรอ่ะ
อู้
ไอ้ฆาตกร
ตัวอะไรอ่ะ
มันอยู่ไหนอะ
มันมีขวานด้วย
โอ้ยเหี้ยตก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกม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 
นะ ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เฮ้ยมันปีนไม่ได้มันปีนไม่ได้วะ
อ๋อมันปีนไปได้ไม่ได้หรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงพวกเราจะลงยังไงพวกเราจะลงยังไง
ปีนไม่ได้ มันปีนไม่ได้แต่เรา มันดักอ่ะมันแคม
เมื่อตอนนี้ไม่ได้ลงเลยเนี่ย
อ้าโอ้ อ้ากระชิบหาย เอา
ตอนนี้ยังไม่ได้ลง
มาตามเรามาตามเราหากุญแจเลยมาตามเราอยู่ โอ้ยเจ็ด
โอ้โห เสียงนั่นมันอะไรกัน
โอ้ยเจ็ด เดี๋ยวมีเดี๋ยวเราจุกข้างล่างให้
โอเคมันอยู่ข้างล่างใช่ไหม
หาข้างบนเลยเดี๋ยวเราจุกข้างล่างให้
อยู่ได้วะเออจุกลงไป
ไปไปเลยไปเลย
อ้าวเช็ดผีอ้าวผีอยู่ตาม
เดี๋ยวเจอ
เฮ้ยผีติดบั๊ก
เออสวย
เออรีบเลย
อ้าวผีวับ
มันติดบั๊กแล้ว
ผีวับ
เดี๋ยวมันว้าไปไหนมันว้าไป
วับหาย
วาร์ปงาน
ไหน
หายไปเลย
เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่
ยาวด้วย มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่ชั้นสองมันอยู่ชั้นสอง
โอ้
เฮ้ยหนีหนี
วิ่งเลยครับ
ไม่รออะไรวิ่งเลย
เฮ้ยแล้วใครลากมาใครลากมา
หนีสุดชีวิต หนีสุดชีวิตหนีสุดชีวิต โอ้อะไรวะน่ะ
มันไม่ตามมันไม่ตาม
มันอยู่ไหน
คือ
มันไม่ฝั่งนู้นไม่
อะ
เข้าใจไหม
ฝั่งนู้น
เราอยู่ไม่มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เราจูให้อยู่เราจูให้อยู่
บน
เกมมีแค่หนึ่งชีวิตเกมอย่าห้าว
เราหลุดมาแล้ว
มันเหลือสองเว้ย
เฮ้ยมีห้องใต้ดินด้วย
มันตามแล้วมันตามเราแล้วมันตามเราแล้ว
เออสวยสวย
เอามันบั๊กมันบั๊กมันบั๊ก
ไม่มีกุญแจอะ
ไม่กล้าลงไป
บั๊กทุกคนมันบั๊ก
ห้องใต้ดินห้องใต้ดินอยู่ไหนห้องใต้ดิน
เราโผล่ไปเราเจอไหมวะเนี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ล่อไว้อยู่เว้ยล่อไว้อยู่
โอ้มันอยู่นั่นมันอยู่
ได้
นี่ผมเจออะไรสักอย่างแล้ว
นั่น
คืออะไรอ่ะ
เราล่อไว้อยู่ล่อไว้อยู่
ได้
เออเจอแล้ว
ไอ้แงะเอากุญแจ
มีใครเหลือรอดบ้าง
มีทั้งกุญแจ
ได้กุญแจแล้วได้กุญแจแล้ว
มีทั้งที่แงะโอ้โห
นี่ตรงนี้บอสทางนี้บอสหา
มันอยู่ตรงบันไดอยู่
ไปไม่ไป
ทางออกหาทางออก
กุญแจเปิดตรงไหนอะห้องใต้ดินป่ะเมื่อกี้เห็นประตูอยู่ด้านล่าง
ไม่มันมีคนเปิดแล้วนี่มีคนเปิดแล้วนี่กุญแจ
มีอันนึง
ตีเลยบอส
โอเคเรารอดแล้วเรารอดแล้วเรารอดแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เราก็ไปแล้วเราไม่อยู่แล้วบ้านเนี้ย
ไป
หลอน โอเคไป
นี่อะไรอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะมันเป็นทางแบบนี้มันน่าจะให้หนีแน่เลย
เฮ้ย
นี่นั่น
ไอ้
จากเซนส์เรานะ
บอส รู้ได้บอสมันรู้อะไรบอสไม่น่า
ด้านหลัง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 
เออด้านหลัง
พูดเลย ไม่น่าพูดเลยมันมาแล้วมันมาแล้วรีบไปเดี๋ยวรออะไร สำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เจอกันครับผม